สวัสดีครับอยู่กับ Asia Bookie Live Thailand ช่องข่าวสารเกี่ยวกับกีฬาที่จะมาขมวดกระแสข่าวกีฬาโดยเฉพาะในการฟุตบอลนะครับ บอกเลยนะครับว่าประเด็นเพียบนะครับวันนี้นะครับไม่รู้ว่าจะขยี้เรื่องไหนกันเลยทีเดียวเชียวนะครับเป็นว่าขอขยี้เรื่องไมเคิลโอเดกาจอแดนหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่านี่คือประเด็นร้อนนะครับเป็นประเด็นร้อนอีกแล้วนะครับสำหรับความไม่เป็นธรรมที่เกิดขึ้นกับหงแดงลิเวอร์พูลครับโดยทางสื่อสกายสปอร์ตนะครับได้ติดต่อสอบถามไปอย่างเจ้าหน้าที่ของ PGMOL นะครับเพื่อขอคำอธิบายนะครับว่าลูกนี้ทำไมไม่จุดโทษวะก่อนจะได้รับคำตอบกลับมานะครับว่ามันเป็นสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจนนะครับเพราะว่าแขนของโอเดกานั้นเคลื่อนเข้าหาลำตัวนะฮะไม่ใช่เคลื่อนเข้าหาลูกบอลฮะในขณะที่เขากำลังจะเสียหลักล้มลงไปนะครับมือเขาเลยไปปัดไปอย่างนั้นเองนะครับคือต้องให้เลี้ยงบอลไป lay up เลยไหมวะถึงจะบอกว่าแฮนด์บอลนะฮะอย่างไรก็ตามนะครับเรากูรูนะครับรวมถึงเหล่านักเตะและโค้ชเนี่ยได้ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนนี้กันเพียบเลยครับคนแรกนะครับเยอร์เกนคล็อปนะครับได้ออกมาบอกนะครับว่าสถานการณ์จุดโทษเนี่ยมันเป็นอะไรที่แปลกประหลาดมากผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนนะครับแล้วไม่รู้ว่าผู้ตัดสินเนี่ยเขามองยังไงนะมันไม่ใช่จุดโทษได้อย่างไรฮะอันนี้เลยฮะทีเด็ดครับมิเกลอาร์เตต้านะครับกุนซือของไอ้ปืนใหญ่นะครับได้บอกว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ยากลำบากครับของกรรมการครับแล้วมันมีการตัดสินใจครั้งใหญ่อยู่2ครั้งนะครับในเกมนี้นะครับและผมก็ยังไม่ได้ดูเลยสักครั้งนะครับไม่รู้เลยว่ามันเป็นอย่างไรนะครับมันจะเป็นแฮนด์บอลหรือเปล่าผมไม่สามารถบอกได้นะครับเพราะว่าผมยังไม่ได้เห็นอย่างชัดเจนนะฮะ ยังไม่ได้ดูเลยว่าสั้นถ้ายังไม่ชัดพอนะครับพี่ต้าเรามาฟังจากปากลูกทีมของพี่ต้าเองเลยดีกว่าครับวิลเลียมซาลิบานะครับได้ออกมาบอกว่าแน่นอนครับผมคิดว่ามันคือจุดโทษอย่างชัดเจนครับเป็นไงครับนี่คนวิ่งในสนามด้วยกันเลยครับชัดพอไหมครับพี่ต้า ปิดท้ายด้วยเอียนไรท์นะครับได้ออกมาบอกว่าทำไมเราต้องมานั่งคิดนะครับระหว่างว่าการลื่นหรือว่าจุดโทษนะครับเพราะว่านั่นคือเขตโทษแล้วแขนข้างของเขาเนี่ยก็ไปกวาดโดนลูกบอลนะครับมันเป็นจุดโทษอย่างชัดเจนครับนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เหล่าคนดังออกมาพูดถึงกรณีนี้กันนะครับ มาต่อเนื่องกับข่าวดีของหงแดงลิเวอร์พูลกันหน่อยดีกว่าครับฟังข่าวแย่ๆไปแล้วนะครับมีรายงานออกมานะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับเตรียมที่จะจับเยอร์เก้นคล็อปต่อสัญญาใหม่นะครับโดยที่จะยืดไปถึงปี 2029 เลยทีเดียวอย่างที่รู้กันนะครับว่าคล็อปนั้นเพิ่งต่อสัญญาใหม่มานะฮะโดยอายุของสัญญาเนี่ยจะไปสิ้นสุดที่ปี 2026 นะครับแต่สื่ออังกฤษเนี่ยได้ระบุว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับได้มองว่าถ้ามันมีคล็อปเนี่ยพวกตูพังแน่ไม่ใช่ฮะหยอกหยอกหยอกเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปนะครับได้มองการไกลครับโดยมี plan นะครับจะต่อสัญญากับเยอร์เก้นคล็อปนะครับไปจนถึงปี 2029 นั่นเองครับทั้งนี้นะครับต้องรอการตอบกลับจากเยอร์เก้นคล็อปนะครับโดยรายงานทิ้งท้ายนะครับว่าข้อเสนอหงแดงเนี่ยรวมไปถึงค่าแรงและโบนัสส่วนต่างๆที่อาจจะทำลายสถิติของกุนซือลีกผู้ดีเลยทีเดียวนะครับได้วางไว้ให้เยอร์เก้นคล็อปแล้วนะครับอยู่ที่เยอร์เก้นคล็อปเนี่ยจะว่าอย่างไรครับนี่คือคนที่ต้องต่อสัญญาโดยเร็วที่สุดนะครับนี่คือสุดยอดที่สุดของลิเวอร์พูลนะครับไม่ต่อไม่ได้ครับ บอลก็มีเกมก็มา M88 Thailand ที่1ของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว ขอเดินทางจากเมืองลิเวอร์พูลไปอย่างลอนดอนนะครับด้วยระยะทาง 287.97 กิโลเมตรกันหน่อยนะครับเพื่อไปเยี่ยมเพื่อนสิงห์ไฮโซเชลซีฮะบอกเลยครับเมื่อวานนี้นี่เอาใจช่วยสุดๆแล้วนะโอเคยังโอเคแหละที่ว่ายังมาได้เอ็นอาจารย์นะครับเอ็นคุณครูนะครับเปิดซิงลูกแรกให้ตัวเองได้แล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันนะครับให้เชลซีเนี่ยไล่วูฟทันได้นะครับสุดท้ายเนี่ยพ่ายไป2-1นะครับซึ่งความพ่ายแพ้ในเกมนี้ของเชลซีนะครับถือว่าเป็นการแพ้นัดที่19แล้วนะครับของเชลซีในฤดูกาลนี้นะครับฤดูกาล 2023 นี้นะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเป็นทีมที่ถือว่าแพ้มากที่สุดในลีกประจำปีนี้ไปแล้วนะครับโดยเก็บได้เพียงแค่42คะแนนเพียงเท่านั้นเองนะครับ สู้หน่อยนะครับเพื่อนสิงห์นะครับปีหน้าเนี่ยหวังว่าพวกพี่จะกลับขึ้นมาอยู่ top six ให้ได้นะครับเพื่อน ข่าวสุดท้ายนี้นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยกำลังจะได้ผู้ถือหุ้นหน้ามนผู้หลงเสน่ห์เมืองแมนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของปีศาจแดงมานานนมนะครับจนวันนี้เนี่ยได้เป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่ของผีแดงอย่างสาสมใจนะครับอย่างเซอร์จิมแรตคลิฟนั่นเองครับเพราะว่าเพิ่งมีประกาศออกมานะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยมีความยินดีนะครับขอต้อนรับเซอร์จิมแรตคลิฟนะครับและอีเนียสนะครับในฐานะผู้ถือหุ้นรายใหม่ 25% ของสโมสรนะฮะปรบมือฮะโดยอัฟราฮัมและโจเอลเกเซอร์นะครับเจ้าของสโมสรผู้เป็นที่รักของชาวผีนะก็ได้ออกมากล่าวต้อนรับเซอร์จิมนะครับว่าพวกเราเนี่ยรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่บรรลุข้อตกลงกับเซอร์จิมแรตคลิฟได้แล้วนะครับโดยเซอร์จิมเนี่ยจะเข้ามาทำหน้าที่นะครับในการทบทวนเชิงกลยุทธ์นะครับที่เราประกาศไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายน 2022 นะครับโดยเรามุ่งมั่นนะครับที่จะพิจารณาทางเลือก หลายๆทางนะครับเพื่อที่จะปรับปรุงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่การนำสโมสรสู่ความสำเร็จนะครับทั้งทีมชายทีมหญิงและทีมอะคาเดมี่นะครับโดยเซอร์จิมนะครับจะนำประสบการณ์เชิงพาณิชย์นะครับมากมายรวมถึงความมุ่งมั่นทางการเงินที่สำคัญมาสู่สโมสรปีศาจแดงนะฮะและความปรารถนาของเราในการพัฒนาทุกระดับอยู่เสมอนะครับเพื่อช่วยแฟนบอลที่ยอดเยี่ยมของเรานั้นประสบความสำเร็จมากขึ้นอีกในอนาคตนะครับก็ดีใจแทนแฟนๆผีด้วยนะครับเพราะว่านี่แหละคือสัญญาณของยุคใหม่ของแมนยูเลยนะฮะก็หวังว่าเพื่อนรักนะครับจะกลับมาเฟี้ยวได้เหมือนเดิมนะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการเสนอข่าวนะครับหวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะครับยังไงก็ต้องฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเรานะครับทีมงาน Asia Bookie Live Thailand ไว้ด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ